ครับ
พี่ออฟครับกับสองรางวัลเลยสำหรับ FEED วายครับเข้าวันนี้ครับ
มาอีกเรื่อยๆก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นรางวัลน่ะเนาะพอเป็นรางวัลมันก็เหมือนพอเราในฐานะคนทำงานนะครับพอได้รางวัลมันเหมือนมีคนมองเห็นผลงานแล้วก็มันเป็นการให้กำลังใจกันในรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
พี่ออฟครับ
ปีหน้ามีอีกก็มาอีกครับ
เออ
จะมากวาดทุกปีเลยใช่ไหมคะ
อย่าใช้คำว่ามากวาดเราก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็ลุ้นกับทุกๆรางวัลที่ได้เข้าเหมือนกันครับเพราะว่าในแต่ละปีคนก็ผลิตงานเก่งๆขึ้นเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราเองยังเป็นคนดูที่ไปดูงานของคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราได้เราก็ดีใจครับแล้วก็ยินดีกับคนที่ได้เข้าชิงในทุกรางวัลด้วยครับ
อย่างปีนี้เนาะพี่ออฟได้ซีรีส์พระจันทร์มันไก่
มัน ซีรีส์วาย
ซีรีส์แห่งปีซีรีส์วายแห่งปีครับ
ซีรีส์แห่งปีพระจันทร์มันไก่ซึ่งแบบจริงๆแล้วโอ้โหเป็นซีรีส์ที่ทุกคนพูดถึงไม่จบไม่สิ้นอยู่
ครับ
ใช่
ก็สมความตั้งใจครับจริงๆเรื่องเนี้ยยากนะเพราะว่าเราเข้าใจกลุ่มคนดูซีรีส์วายว่าเขาดูซีรีส์แบบไหนแล้วเรื่องนี้มันหนักมากนะเอาจริงๆถ้าได้ดูกันก็จะเห็นว่าซีรีส์มันพูดประเด็นหนักๆเยอะมากเราก็ต้องพยายาม balance ทั้งเรื่องที่เราอยากพูดแล้วก็เรื่องที่คนดูอยากดูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอผลลัพธ์มันออกมาอย่างเงี้ยเอาเข้าจริงมันก็ดีใจนะครับแล้วมันก็เรียกศรัทธาในการทำงานของตัวเราเองด้วยอะครับกลับมาเหมือนกันว่า message บางอย่างที่เราตั้งใจลงไปอะคนดูเขาก็ได้รับจริงๆนะรวมถึงคณะกรรมการเองที่ก็มองเห็นจริงๆว่าอ๋อมันควรจะได้รับสิ่งนี้เป็นการตอบแทนก็รู้สึกแบบ เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ด้วยความที่แบบว่าซีรีส์มันก็มีทั้งแบบความแบบ dark เนอะแล้วก็ดึงอะไรมาแบบจากตัวน้องๆหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ใช่
ปีหน้าจะเป็นเทรนด์ประมาณแบบไป dark ๆด้วยไหมคะหรือว่าจะยังไงดี
<chuckles> คงมีความหลากหลายมากขึ้นครับอย่างที่บอกอะพอน้องๆในค่ายเองบางคนที่เล่นเข้มข้นมาแล้วเนี่ยปีหน้าเขาบอกแล้วว่าพี่ผมขอเบาๆบ้างนะส่วนคนที่แบบเคยเล่นแบบรักใสๆอะเขาเห็นพระจันทร์มันไก่ผมอยากเล่นแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องความ
เบา
challenge ของการวาง character ในการรับงานของน้องๆแต่ละคนอีกแล้วด้วยอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นมันจะได้เห็นความหลากหลายมากขึ้นครับ
ทีนี้มันจะยากขึ้นไหมล่ะครับในเมื่องานผลงานชิ้นนี้มั
มันเหมือนกับ
นดีแล้วอะมันอยู่บนยอดแล้วอะ
ก็เอาเข้าจริงลึกๆก็ยอมรับว่าก็กดดันขึ้นทุกปีแหละครับเพราะว่าจริงๆมันกดดันจากการที่เราจะทำยังไงให้มาตรฐานตัวเราเองอะไม่ตกลงไปเพราะว่าเราทำงานในรูปแบบเดิมซ้ำๆๆๆไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะมันอาจจะเกิดภาวะที่แบบเฮ้ยอันนี้มันดีหรือยังนะมันก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องหมั่นเช็กตัวเองอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆเหมือนกันว่าอันเนี้ยเราทำเต็มที่ที่สุดของเราหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเต็มที่เหมือนกัน
เต็มที่ครับเต็มที่ทุกงานครับเต็มที่แบบ พอย้อนกลับมามองดูจริงๆก็แบบเออเราก็สุดของเราในทุกเรื่องที่เราทำเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยบุกป่าฝ่าดงอะไรก็ทำมาหมดอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างพระจันทร์มันไก่เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แบบเล่าชีวิตกลางคืนอะเราถ่ายกลางคืนถึงเช้ากลางคืนถึงเช้ากลางคืนถึงเช้าตลอดก็คือแบบเออๆเราก็ทำกันไปได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออถ้าผ่านเรื่อง
เออ
แต่ก็ชมทั้งเรื่องทั้งโบททั้งความสวยงามทั้งแบบว่าการดึงแบบว่าความสามารถนัก
ก็ยังอยู่ครบ
เออ
แสดงมาได้หมดเลยพี่ออฟ
มาเต็มจัดเต็ม
ขอบคุณมากเลยอย่างความสวยงามเนี่ยก็อาจจะต้องยกเครดิตให้ช่างภาพด้วยที่เขาเป็นมือขวาเราที่เขาคอยช่วยเราแบบช่วยมุมมองของเขาเขาเก่งกว่าเราอ่ะผมโชคดีที่ผมได้ทำงานกับคนเก่งๆเยอะมากเลยครับตากล้องก็เก่งนักแสดงก็เก่งรวมถึงทีมเสื้อผ้าอะไรทุกคนเก่งหมดอ่ะเราแค่พุชไอเดียลงไปแล้วทุกคนก็ช่วยกันมาเลยออกมาเป็นงานชิ้นนี้ก็คือยกเครดิตรางวัลนี้ให้กับทีมงานทุกคนรวมถึงนักแสดงด้วยครับ
อ่างั้นขออนุญาตถามอีกรางวัลหนึ่ง
อีกรางวัล
ครับ
ในวันนี้ที่มารับแทนน้องเจมีไนน์กับโฟร์
คู่วายแห่งปีใช่ไหมครับ
อ่าไม่ได้เลย
เนี่ยจะพูดแล้วก็ยิ้มเลยเพราะว่า
อ่า
คู่นี้ก็น้องเขาน่ารักจริงๆอะครับณวันที่เราเคยทำงานด้วยกันตอนนั้นน่ะยังเป็นครั้งแรกของเจมีไนน์กับโฟร์ทเลยในเรื่องแรกเจมีไนน์เรื่องแรกแต่โฟร์ทอาจจะเคยผ่านอะไรมาบ้างเล็กน้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเคมีตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับเพียงแต่ว่า เรื่องของเรามันหนัก แล้วมันยากกับน้องมากๆก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปอะโฟร์ทกดดันจนร้องไห้แบบร้องไห้เลยแบบผมไม่รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็อยากจะบอกว่า ความกดดันในวันนั้นน่ะเนาะสุดท้ายวันนี้มันก็พิสูจน์มาว่าทุกคนมองเห็นแล้วก็ทุกคนชื่นชมในเคมีของคู่นี้จนได้รับรางวัลคู่วายแห่งปีอันนี้ครับรวมถึง ผลงานจากซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยเนาะที่ทุกคนก็ชื่นชอบกันนะครับมันอาจจะถูกใจคนเพราะว่าดูแล้วมันยิ้มอ่ะยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ออฟเองอะมองคู่นี้ยังไงบ้างคะกับศักยภาพในการที่จะแบบว่าความน่ารักของตัวเขาเองด้วยแล้วก็ความหนักหนาในแบบการรับบทอะไรพวกนี้ด้วย
แยกเป็นอย่างนี้ครับเรื่องความหนักในการรับบทแล้วว่ามันเป็นหน้าที่นักแสดงทุกคนนะไม่ว่าเขาเจอบทไหนเขาต้อง challenge ตัวเองอยู่แล้วแต่สำคัญที่สุดคือนอกจอต่างหากที่ทำให้พลังของเขาว่าคนจะรักเขาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งสองคนนี้ต้องยอมรับเลยว่าคนไม่ได้ชื่นชอบเฉพาะในจอครับเคมีนอกจอหรือตัวตนของความเป็นเจมีไนน์เองความเป็นโฟร์ทเองก็ตามคือมันใครเลียนแบบไม่ได้อะคือถ้าทุกคนติดตามก็จะเห็นความบ้าๆบอๆความน่ารักของน้องแล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันตีกันบ้างทะเลาะกันบ้างเล่นกันจนฟันหักงอนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมัน real อะครับมันก็เลยคนอาจจะชอบสิ่งนี้ด้วยมั้งครับ
และอย่างด้วยความที่แบบว่าพี่ออฟเนอะผ่านโอ้โหน้องๆมาหลายคู่มากพี่ออฟมองว่าอย่างคู่เนี้ยเสน่ห์ของเขาอยู่ตรงไหนคะพี่
ครับ
มีอะไรที่อยากแนะนำแฟนๆบ้างเพราะบางคนเอออย่างความน่ารักอะไรเงี้ยเราเห็น
เออ
ผมแบบ
แล้วอะไร
ผมก็คอยดูเอาง่ายๆเราอะใช้เซนส์ตัวเองว่านอกเหนือจากงานอะเรายังชอบนั่งดูน้องนี่ผมพูดจริงนะ ในคลิปวิดีโออะผมชอบให้เจมีไนน์แบบทำท่านี้ให้พี่หน่อย
เออ อ่า
<laughs> แล้วผมก็อัดเก็บไว้เอาไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ดูเองเพราะว่ามันก็น่ารักดีอ่ะมันเนี่ยคือความเป็นธรรมชาติที่เราอ่ะไปจัดสรรให้เขาเป็นไม่ได้เลยอะครับหรืออย่างโฟร์ทเองมันก็จะมีมุมแบบเหมือนที่ผมเคยเล่าก็คือว่าโฟร์ทพี่ขอดูเพลงโฟร์ทหน่อยไม่ได้พี่ต้องไปดูแบบคนดูทั่วไปผมจะเอา1วิวจากพี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จริงใจของมันดีสองคนนี้ก็เป็นเด็กจริงใจอะครับก็มีเป็นธรรมชาติที่มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักมากคือ
นกกรงหัวจุก เออ
ไม่แปลกใจที่หลายๆคนก็จะมองเห็นน้องในมุมแบบที่เราเห็นเช่นกันเพราะว่าคือพวกเราเองก็โดนมันตกในฐานะแบบน้องก็ดูเป็นแบบเด็กที่น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ารัก ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเดียจะต้องได้เล่นซีรีส์อีกอะไรเงี้ยกับพี่ออฟเองอะไรเงี้ยพี่ออฟบอกว่าเฮ้ยจะเอาอะไรไงดีแบบไหนดีนะ
ครับ ครับ เอาจริงอ่ะแอบคิดอยู่เรื่อยๆแหละเพราะว่าพอน้องเป็นนักแสดงที่เราเคยเห็นศักยภาพและความสามารถของเขาแล้วอ่ะเราก็จะแบบบทต่อไปของโฟร์ทถ้ามันมาอยู่ในมือเรานะเราอยากให้มันเล่นแนวไหนเจมีไนน์เราคิดอะไรออกอะไรอย่างเงี้ยคิดอยู่เรื่อยๆครับ
มีในใจใช่ไหม
อยู่ในใจในฐานะคนเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับเนาะเราก็จะมีภาพอะไรแบบเนี้ยเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ในหัว
เออ
เออมันเป็นประมาณไหน
เออแต่ว่ามีโอกาสใช่ไหม
ถ้ามีโอกาสพี่ออฟ
ยังไงโฟร์ทเป็นคนมีสายตาดีมากครับเราอยากเห็นความแพรวพราวของโฟร์ท
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็อยากเห็นมุมดราม่าของเจมีไนน์อะไรอย่างเงี้ยครับบอกแค่นี้พอบอกแค่นี้พอ
อุ้ยลุ้นแล้วเนี่ยแฟนกับแฟน
อ๋อ ลุ้นเลยเออ
บอกแค่นี้พอบอกแค่นี้พอ
ลุ้นแล้วนะคะพี่ออฟ
เอออย่าง
ลุ้นเลยลุ้นกับทุกคนในค่ายนั่นแหละ
อย่างพี่ออฟตอนนี้ก็มีถ่ายทำ
ครับ
ซีรีส์ใหม่ด้วยแล้ว
ตอนนี้ฝากงานก็คือLast Twilight ครับ
อ่า
ภาพนายไม่เคยลืมก็เป็นอีกกลิ่นรสหนึ่งแบบที่เราถนัดนะครับใครที่ชอบดูโรแมนติกดราม่าบรรยากาศสวยๆภาพสวยๆแล้วก็ character ชัดๆของการแบบจะต้องมาอยู่ในบรรยากาศของความโรแมนติกของเส้นรักอะไรอย่างเงี้ยรับรองไม่ผิดหวังครับใครที่ชอบดราม่าขมๆปนหวานหน่อยมีน้ำตาบ้างอมยิ้มบ้างมีความเซ็กซี่ในความสัมพันธ์กันบ้างผมว่าเรื่องนี้จะตอบโจทย์ครบรสครับ
มีอยู่ในนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เล่นคู่ไหนมา
จิมมี่กับซีครับ
อ๋อ
อันนี้เมื่อไหร่
ปลายปีนี้ครับปลายปีนี้ครับน่าจะประมาณพฤศจิกาน่าจะได้ชมกันครับ
แต่ว่ากระบวนการถ่ายก็ค่อนข้างที่จะกันแล้ว
เรียบ 95% ครับเนี่ยเมื่อวานยิ่งถ่ายไปแล้วก็ปิดไม่ได้เพราะว่าฝนตกอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะต้องแบบถ่ายรอถ่ายอีกหนึ่งฉากครับ
อ๋อเป็นการแบบนั้นเนาะ
อุปสรรคครับ
โอเคจ้า
เออขอบคุณพี่ออฟครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
พี่ออฟเดี๋ยวแค่ถือรางวัลอินเสิร์ตให้หน่อยนะครับ
ยินดีจ้า